จัดอันดับสโมสรนะครับ บาร์ซ่า บาร์ซ่านี่ฟอร์มมาจัดนะช่วงนี้ มียามัน มีเลวาน มีราฟินยา สามตัวตึงๆทั้งนั้นเลย เอาไปสองแล้วกันนะ แมนซิตี้ อือหือ โค้ชเป๊ปกูพารั่วจัด เอาไปห้าเลยมึงอ่ะ ยูเว่ ยูเว่ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นฟอร์มนะครับ เอาไปแปดแล้วกัน มาดริด มาดริดฟอร์มมาจัดนะช่วงนี้ เอาไปสาม แข่งกันเป็นคู่แข่งกับบาร์ซ่า ฟอร์มแม่งมาแบบ บาเยิร์น บาเยิร์นหน่อยช่วงนี้ก็ฟอร์มมานะ ช่วงนี้ฟอร์มมานะ แล้วเพิ่งมีดราม่าเรื่องเสื้อสีไปนะ เอาไปเจ็ดไป โอ้โห แมนยู เฮีย อามูรินจัดให้มาอยู่นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวขอไว้ที่หนึ่งเลยนะ เอซีมิลาน เอซีมิลาน ช่วงนี้คาร์วอเกอร์ไปด้วยสะเทือนแน่ พวกเองกองหลังสะเทือนบอกไว้ก่อน เอาไปหก ปารีสแชงแมงเหรอ ไปเลยมึงไปเก้าเลย ไปไหนก็ไป เออ เชลซี เชี่ย เชลซีช่วงนี้มานะสาโคพาเมอร์เนี่ย โคตร work เลยอ่ะ พวกเองพลาดจัดไม่เอาโคพาเมอร์มาอยู่ซิตี้เหมือนเดิม ย้ายไปเชลซีเฉยเลย ลิเวอร์พูลนะฮะ โอ้โห มันไม่มีตำแหน่งไหนว่างแล้วอ่ะ มันก็ต้องยกให้ที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ใครคิดตามผมคอมเมนต์ได้เลยนะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ ว่างๆผมจะมา stream eFootball นะทุกคน